ฟ้า เป็นหยังมึงคือตัดผมสั้นขนาดนี้วะ กูว่าแม่นผู้ชายเอาโลด
เอา กะทางกฎของโรงเรียนเขาบอกว่าให้ตัดผมสั้นเนาะ กูก็บ่อยากเฮ็ดผิดกฎ
อีกฎอีหยังก็บ่รู้เป็นกูอะกูบ่ตัดเด้อสิ่งที่กูบ่มักที่สุดในชีวิตน่ะก็คือการตัดผมสั้น
นี่เธอบ่รู้จักกฎระเบียบของโรงเรียนติว่าเขาให้ตัดผมสั้น แล้วเป็นหยังเธอคือไว้ผมยาวได้ขนาดนี้ นี่มันโรงเรียนเด้บ่แม่นซ่อง
แล้วเป็นหยังหนูต้องตัดน่ะหนูบ่ได้โง่ขนาดนั้นเด้ที่ไผสร้างให้เฮ็ดหยังล่ะก็ต้องเฮ็ดตามถ้าครูอยากจะตัดครูก็ตัดผมเจ้าของเองติล่ะ
บอกมึงหลายเทื่อละแม่นบอกไอ้เรื่องทรงผมเนี่ย มึงเป็นอีหยังหนักหนา ถ้าตัดผมสั้นคือหมู่เนี่ยมึงสิตายติคันมึงบ่อยากตัดน่ะมึงก็ไปลาออกเลยไปบ่ต้องลงบ่ต้องเรียนมาแล้วพูนไปเป็นกะหรี่อยู่พัทยาพูน
ฟ้า เป็นหยังมึงคือตัดผมสั้นขนาดนี้วะ กูว่าแม่นผู้ชายเอาโลด
เอา กะทางกฎของโรงเรียนเขาบอกว่าให้ตัดผมสั้นเนาะ กูก็บ่อยากเฮ็ดผิดกฎ
อีกฎอีหยังก็บ่รู้เป็นกูอะกูบ่ตัดเด้อสิ่งที่กูบ่มักที่สุดในชีวิตน่ะก็คือการตัดผมสั้นเฮ้ยจักงามหม้องใดก็บ่รู้ โรงเรียนเฮานี่ก็จักคิดอีหยังบ่รู้ตั้งกฎระเบียบมาว่านักเรียนต้องไว้ผมสั้นเท่าติ่งหูแบบเนี้ยโคตรไร้สาระเลย
เออน่าทางโรงเรียนก็อยากจะให้เฮาน่ะเป็นคนมีระเบียบก็แค่นั้นมั้ง
โอ้ยจักระเบียบอีหยังบุคนเฮาอ่ะมันมักบ่คือกันเด้มึงบางคนเขาก็มักผมยาวบางคนเขาก็มักผมสั้นแต่นี่มาบังคับกันให้ตัดผมสั้นแบบเนี้ยมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลกันชัดๆกฎแบบเนี้ยกูบ่เอาเด้อ
เออ คันซั้นมึงอะก็หลบดีๆก็แล้วกัน แล้วก็ระวังครูใบพร้อม
อืม
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย ครูใบ
นี่เธอบ่รู้จักกฎระเบียบของโรงเรียนติว่าเขาให้ตัดผมสั้น แล้วเป็นหยังเธอคือไว้ผมยาวได้ขนาดนี้ นี่แสดงว่าเธอหลบหลีกการตรวจผมมาโดนแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ
แล้วเป็นหยังคือบ่เฮ็ดตามกฎระเบียบของโรงเรียนเธอบ่เห็นทรงผมคนอื่นเขาตินี่มันโรงเรียนเด้บ่แม่นซ่อง
แล้วเป็นหยังหนูต้องตัดน่ะหนูบ่ได้โง่ขนาดนั้นเด้ที่ไผสร้างให้เฮ็ดหยังล่ะก็ต้องเฮ็ดตามถ้าครูอยากจะตัดครูก็ตัดผมเจ้าของเองติล่ะ
อีเบียม
แล้วเป็นอย่างไรอีใบอย่าคิดเด้อว่าเป็นแค่ครูเราจะสามารถมาบังคับคนอื่นได้แบบเนี้ยดีมากก็ดีตอบหลายมากก็หลายตอบคือกันนั่นล่ะแล้วจำไว้ว่าต่อไปนี้อย่ามาสารแหน่เอิ่นคนอื่นว่าอีมึงมาเป็นแม่กูเทื่อหน่าอย่าหาว่ากูบ่เตือนกันแล้วกัน
อีลูกพ่อแม่ว่าสั่งสอน เฮ้ย
กลับมาแล้วติอีโตดี มึงไปสั่งวีรกรรมอีหยังไว้ฮะอีบีม
ครู่ใบโทรฟ้องแม่อีกแล้วติ AR AR ก็ได้แค่โทรฟ้องผู้ปกครองบ่มีปัญญาเฮ็ดอย่างอื่นแล้วบ่ จอกที่สุดเลยอะ
กูบอกมึงหลายเทื่อละแม่นบอกไอ้เรื่องทรงผมเนี่ย มึงเป็นอีหยังหนักหนา ถ้าตัดผมสั้นคือหมู่เนี่ยมึงสิตายติ
เออบีมสิตายบีมก็บอกแม่ไปหลายเทื่อแล้วว่าบีมบ่มักผมสั้นบ่มักก็คือบ่มักบีมสร้างผมสั้นเข้าใจบ่
คันมึงไม่อยากตัดน่ะมึงก็ไปลาออกเลยไปไม่ต้องลงไม่ต้องเรียนมาแล้วพูนไปเป็นกะหรี่อยู่พัทยาพูน
ถ้าแม่มักแม่ก็ไปเป็นเองติล่ะนี่มันอาชีพเก่าแม่บ่แม่นติ
อีบิม
สู้เป็นอีหยังกับผมกูนางหนาวะ กูชักจะทนไม่ไหวแล้วเด้อถ้าการที่กูไว้ผมยาวแล้วมันหนักหัวส้มสูอะถ้าเบิงโหลดมือนึงอะกูจะหายไปจากชีวิตส้มสูให้เบิงส้มหัวโบราณเอ้ย ว้า
คุณครู แม่ขอโทษแทนอีบีมมันนำเด้อ แม่ก็พยายามบังคับให้มันอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนละล่ะ แต่มันก็บ่เคยสนใจเลย แม่น่ะก็หมดคำสิเว้าละล่ะ
หนูเข้าใจคุณแม่เด้อค่ะ แต่หนูก็บ่รู้ว่าจะเว้ากับลูกคุณแม่จั่งใดแล้วคือกัน แล้วมื้อนี้ก็บ่มาโรงเรียนอีกแล้ว ถ้าขาดสอบดู๋ๆแบบนี้น่ะ สงสัยคงจะต้องถูกไล่ออกแท้ๆเลยค่ะ
คุณครู อย่าฝ่าวไล่มันออกเด้อ อีกบ่โดนน่ะมันก็สิจบม.6 แล้วซอยเมตตามันจักหน่อยในเด้อจ้า
หนูก็ช่วยเต็มที่แล้วค่ะคุณแม่ แต่ลูกคุณแม่ก็บ่ยอมตัดผมสั้นตามระเบียบ แล้วถ้าหนูอนุโลมแค่ลูกคุณแม่คนเดียว แล้วคนอื่นๆเดะค่ะ เขาจะคิดจั่งใด แล้วถ้าบ่ยอมตัดผมสั้นน่ะ ก็จะต้องบ่มีสิทธิ์สอบ แล้วถ้าบ่ได้สอบ ก็คงจะต้องถูกไล่ออกนั่นล่ะค่ะ
จ้าจ้ากะซันน่ะ แม่สิฟ้าวกลับไปลองคุยกับมันเบิ่งอีกจักเทื่อเด้อ ฟ้า แม่น่ะหมดคำสิเว้าแม่จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิให้อีบีมมันตัดผม
แม่ฝ่าว่าแม่น่ะค่อยๆคิดก่อนเด้อบีมน่ะมันเป็นคนเอาแต่ใจมันน่ะบ่มักให้ไผมาบังคับมัน ฝ่าว่านะเฮาน่ะจะต้องค่อยๆเว้าค่อยๆจากับมันดีกว่าจ้า
โอ้ย เว้าดีก็แล้วเว้าร้ายก็แล้วมันบ่ฟังความแม่เลย เออ ฟ้าซอยแม่อีหยังจักอย่างได้บ่
เออเหอะ แม่สิให้ฟ้าซอยอิหยังจ้า
หืม ยาสีฟัน Jumbo Smile ตัวนี้ใส่ดีบักคักเลย แปรงปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บ แถมลมหายใจยังหอมสดชื่นอีกต่างหาก แบบนี้ต้องซื้อตุนไว้หลายๆแล้วล่ะ ไผมา อ้าวฟ้า
บีม เป็นหยังมึงคือบ่ไปโรงเรียน
โอ้ย กูบ่อยากไปดอก กูบ่อยากเห็นหน้าซุมครูอยู่โรงเรียนน่ะ
เอามึง แต่ว่าช่วงนี้มันสอบเด้
ก็แล้วแต่
อย่าบอกเด้อว่าที่มึงบ่อยากไปโรงเรียนญ้อนว่าเรื่องตัดผมน่ะ
อืม
โอ้ย แต่ว่าเรื่องเนี่ยแม่มึงอะแล้วก็บอกกูให้ลองมาบอกกับมึงคือกันนั่นล่ะ แต่ว่ากูก็บ่อยากบังคับมึงเพราะกูรู้ว่ามึงน่ะเป็นคนเว้าคำใดคำนั้น
อืมก็ดีคือกัน เราอย่ามาเว้าเรื่องนี้อีก กูรำคาญ
เออเออเออ ค่าซั้นมื้อนี้นะกูขอนอนค้างนำมึงได้บ่พอดีว่าพ่อกับแม่กูเลาบ่อยู่เรือนน่ะ
อืม ได้ได้
ว่าแต่ อันนั้นอิหยังอะ
นี่บอก เนี่ย คือยาสีฟัน Jumbo Smile กูเพิ่งแปรงฟันมา
อ๋อ แล้วมันใช้ดีบ่กูคือเห็นเขาลือกันทั่วโซเชียลแท้ว่ายาสีฟันตัวเนี้ยใช้ดีบักคักเห็นผลไวบักคักเลย
อืม แม่นโตเนี่ยมันใส่ดีอีหลีเด้มึงตั้งแต่ที่กูใส่โตนี้มานะพวกคราบชากาแฟคราบหินปูนน่ะหลุดออกไปง่ายๆเลย ที่สำคัญน่ะบ่แสบปากพร้อมเด้มึง
โห ส่ำพอล่ะเนาะมึงน่ะจั่งยิ้มสวยบักคักเลย แล้วว่าแต่มันราคาแพงบ่มึง
โอ้ยบ่แพงดอกหลอดละ149หนึ่ง
โห เออเออเออคันซั้นเดี๋ยวกูอะลองไปซื้อใช้เบิ่ง
อืม มาเข้ามาก่อน
คือจังสี่ฟ้า แม่น่ะอยากให้ฟ้าน่ะไปตัดผมอีบีมให้แม่แน่ได้บ่
ฮะ ตัดผมอีบีม
แม่น ในเมื่อมันบ่ยอมตัดเองอ่ะเฮาก็ต้องใช้วิธีนี่ล่ะ
มันสิดีบ่แม่ แล้วสิให้ฟ้าเฮ็ดจั่งใด
เรื่องนั้นน่ะบ่ต้องเป็นห่วงแม่สิจัดแจงให้เองถ้าเกิดอีหยังขึ้นน่ะ เดี๋ยวแม่รับผิดชอบเอง
ฮะ ดิมันเกิดอีหยังกับผมกูนี่ ผมกูคือสั่นแบบนี้ บอ มันเป็นไปบ่ได้ เอาผมกูขึ้นมา
เอ๊ะ นี่ก็10 โมงแล้ว มันไปใส่ของมันวะคือบ่ลงมาจากเถื่อ หรือว่ามันสิอายทรงผมใหม่มันวะ ขึ้นไปหามันดีกว่า บีม บีม มันไปใส่ของมันวะ เอ๊ะหรือว่ามันสิอยู่ในห้องน้ำ เอ้าในห้องน้ำก็บ่มี บีม
กูเกลียดทุกคนที่บังคับกู กูเกลียดผมสั้น กูขอไปอยู่ร่วมโลกกับพวกมึง
บีม บีม บี ลูก บีม บีม ครู ฟ้าเห็นบีมบ่
บ่เห็นเลยค่ะแม่
ฝากก็บ่เห็นเลยจ้ะแม่ แม่บ่เห็นบีมเลยบ่
บ่เลยลูกบ่มีวี่แววเลย
เฮ้ย บ่น่าคิดสั้นเลยเนาะ อายุยังน้อยน้อยอยู่เลย
แม่นอยู่ สงสัยสิมีเรื่องเครียด
บีมบีม บีม
เอา เขายืนมุ่งเบิ่งอีหยังกันน่ะ
ป้าเข้าไปเบิ่งกันดีกว่า
เกิดอีหยังกันขึ้นนี่จ้า ฮะ บีม
บีม บีม บีม บีมคือเห็นแบบนี้ ตื่นขึ้นมาคุยกับแม่ก่อน
ลูกเจ้าติป้า จมน้ำตั้งแต่เช้า กว่าพวกข้อยสิเห็น ก็เบิดลมหายใจแล้ว ข้อยเสียใจนำเด้อ
บีมเอ้ย บ่น่าเชื่อเลย ว่าแค่เรื่องตัดผมสั้นแค่นี้น่ะ จะเฮ็ดให้คนคนหนึ่งกล้าตัดสินใจฆ่าตัวตายได้เลย
หนูเคยบอกเคยเตือนแล้วว่ามีไผฟังหนูเลย ว่าอีบีมน่ะมันบ่คือไผ กะย้อนว่าแม่กับครู่นั่นล่ะมันเลยเป็นแบบนี้
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่งคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทัน สายจังเฮาตอนนี้เถียงแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสม คิดฮอดเด้แม่อยู่หม่องใดลูกอยากตอบแทน